แล้วแต่สไปร์เลย
ลองดูลูกลองดู
ขอฟังเลย
อ๋อโยอ๋อก็ปังดีครับ ก็ปังดีครับ ถ้าคุณไม่เจ๋งไม่เก่งจริงๆ คุณคงไม่มาดีครับ โยก็ปังดีครับ ก็ปังดีครับ ไม่ใช่ว่าใครจะมาง่ายๆ ต้องมีสไตล์ถึงจะได้มาปังดีครับ ถ้าของดีบางปะกงต้องถามพี่ แต่ว่าที่สุพรรณก็บอกตรงต้องสาลี่ เกิดว่าสาลี่สำหรับพี่ไม่หรูพอก็ให้พี่ไปอุบลถ้าเกิดว่าพี่ชอบหมูยอ โทษทีพี่แจ๊ดไม่ได้อยากทำให้แตกแยก สัญญาจะไม่บอกใครไอ้เรื่องที่พี่ไปแอบแซบอะตอนพี่แอบแฟนเหมือนกับตอนพี่แอบแม่ แต่ถ้าแฟนพี่จับได้ ผมว่าหัวพี่แตกแน่ ส่วนของพี่บอลก็บอกเลยแฟนเขาหลงมาก ซื้อรถไปง้อแฟนขอจักรยานให้ผมบ้าง สาวของพี่ป๋องมีเยอะมากกว่าที่ผมคาด ถึงแม้หน้าพี่ป๋องเขาอาจจะดูไม่สมมาตร พี่อย่าเพิ่งโกรธที่พูดมาผมล้อเล่นน่ะ ผมก็ได้หมดจะเรื่องแรปหรือร้องเต้นน่ะ ทักทายแฟนเพลงถ้าเกิดบังเอิญมาเจอคลิปอยากดูตลก number one ก็ไปดูช่องอื่นนี่ครับ ช่องนี้ไม่มี
เฮ้ยโอ้ยปรบมือโอ้โห